สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนทักษะการกระโดดสูงนะครับ ผมนายพนันทองพูน
ผมนายอนวัฒน์ นชนาถครับ
ผมนายวิวัฒน์ ศิริวัลครับ
ผมนายพิชยุทธ บุญแตงครับ
ผมนายนครินทร์ งานสัญญาครับ
ผมนายธีรดล ชัยภูมิครับ
ผมนายพงศธร อินคล้ายครับ
ผมนายกรฤทธิ์ วัฒนเสรีกุลครับ โอเค ท่าแรกนะครับ ครับ หมุนข้อเท้า ครับ 10 วิ หนึ่ง สอง
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
10 เปลี่ยนข้างครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
โอเค ท่าต่อไปนะครับ ชูมือขึ้นนะครับ เขย่งปลายเท้า 10 วิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ต่อไปนะครับ กางขาออกนะครับ ก้มนะครับ ไปแตะปลายเท้าด้านหลัง อย่างนี้ ยืดหลังใช่ไหม โอเค ครับ 10 วิครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
เริ่ม เปลี่ยนข้างครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
โอเค ต่อไปนะครับ ดึงแขนนะครับ สอดมือขวานะครับ สอดที่มือซ้ายนะครับ ครับ 10 วิ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
เปลี่ยนข้างครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
โอเค ต่อไปนะครับ พับศอกซ้ายนะครับ เอามือขวาจับ และเอียงไปทางด้านขวา ครับ 10 วิ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
เปลี่ยนข้างครับ คราวนี้เอามือซ้ายจับ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
โอเค
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนกีฬาทักษะกีฬากระโดดสูงนะครับ ทักษะกีฬากระโดดสูงนะครับ จะมีทั้งหมด 3 ท่านะครับ ท่าที่ 1 คือท่ากระโดดสูงท่าข้ามแบบกรรไกรนะครับ ท่าที่ 2 คือท่าข้ามแบบก้าวขาเดียวนะครับ ท่าที่ 3 คือท่าข้ามแบบหันหลังนะครับ
ขั้นตอนก่อนการฝึกปฏิบัตินะครับ มีการวอร์มร่างกายโดยการม้วนหน้าครับ ต่อไปก็ม้วนหลังนะครับ กระโดดแบบไม่มีเชือกนะครับ
ครับผมสำหรับท่าที่หนึ่งนะครับ จะเป็นท่าการกระโดดสูงท่ากรรไกรนะครับ ผมท่ากรรไกรนะครับ จุดสัมผัสเวลาที่เราจะขึ้นเพื่อที่จะทำท่ากรรไกรของท่านี้นะครับ จะใช้เท้าหลักนะครับ ใกล้กับบริเวณคานให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ส่งแรงขึ้นครับ เตะเท้าที่ถนัดนะครับขึ้น แล้วใช้เท้าที่ไม่ถนัดนะครับ เทคขึ้นตามมา ใช้ขานะครับก้าวข้ามเข้าไป ใช้ส่วนหลังนะครับ ในการสัมผัสกับเบาะครับ วิธีการที่ลักษณะของตัวนะครับที่เวลาขึ้นมานะครับ จะแดะสะโพกนะครับ ขึ้นเพื่อข้ามกับเชือกนะครับ หรือคานที่เราใช้ในการกระโดดข้ามครับ วิธีการเช็ค mark นะครับ ก็จะให้นักกีฬานะครับ เช็คตั้งแต่จุดที่นักกีฬาจะ take ตัวขึ้นนะครับ จนไปถึงจุดที่สตาร์ทครับ ครับผม ครับผมสังเกตได้ว่านักกีฬานะครับ จะเช็ค mark แล้วทำให้จังหวะของตัวเองนะครับ พอดีมากขึ้นนะครับ ในการส่งแรงในการวิ่งนะครับ ก็จะทำให้มีประสิทธิภาพในการวิ่งมากขึ้น แล้วก็ทำให้จังหวะนะครับ คงที่ครับ แล้วก็ไม่ต้องปรับ step เท้าเวลาที่เราจะกระโดดข้ามนะครับ ครับผม
ต่อไปครับ ทักษะที่สองคือทักษะท่าขึ้นหลังม้าครับ ทักษะที่สองคือทักษะการกระโดดสูง ในลักษณะที่ผู้กระโดด จะใช้ขาข้างนำขึ้นข้ามคานก่อน และใช้ลำตัวค่อมคาน คล้ายกับท่าขึ้นหลังม้าครับ ต่อไปมาดูขั้นตอนการปฏิบัตินะครับ ขั้นตอนการปฏิบัติ ขั้นตอนที่หนึ่งการวิ่งเข้าคานนะครับ จะวิ่งในลักษณะโค้งเล็กน้อย ความเร็วตั้งแต่ปานกลางจนถึงเร็ว ขั้นตอนที่สองคือการดีดตัว เราจะวิ่งด้วยเท้าข้างที่ถนัดจนไปถึงจุดดีดตัว แล้วจะใช้ ขานำในการกระโดด แล้วก็ใช้เข่าขึ้นคร่อมคาน ขั้นตอนปฏิบัติขั้นที่สามคือ ขั้นข้ามคาน โดยที่เรากระโดดไปแล้ว เราจะให้เข่าข้างหนึ่งพลิกให้ข้ามคานก่อน แล้วจะตามด้วยลำตัว ขั้นตอนปฏิบัติขั้นที่สี่ ถ้าลงพื้น เราจะหมุนตัว ก่อนข้ามคานแล้วเราจะลงด้วย หลัง ไปเรามาชมวิธีการปฏิบัติกันครับ
ต่อไปจะเป็นทักษะการกระโดดขั้นที่ 3 ครับ คือการกระโดดหันหลังครับ ขั้นตอนการปฏิบัตินะครับ เราจะทำการวิ่งมาโดยเฉียงๆนะครับทำการวิ่งแบบเฉียงแล้ว เมื่อเราใกล้ถึงบาร์ครับจะทำการวิ่งเหยาะๆและหมุนตัว 180 องศาครับ เพื่อให้หลังของเราเข้าหาบาร์ครับ หลังจากนั้นทำการกระโดดแอนหลังครับ กระโดดแอนหลังเพื่อกระโดดแอนหลังเหวี่ยงแขนขึ้นครับ เพื่อให้หลังเราข้ามเชือกนี้ไปครับ และให้ลงอย่างปลอดภัยครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นการปฏิบัติจริงนะครับ
สรุปทักษะการกระโดดสูงทั้ง 3 แบบนะครับ 1. เพื่อฝึกกล้ามเนื้อให้แข็งแรงและอ่อนตัวครับ 2. นำไปใช้ในการแข่งขันต่อได้ 3. ฝึกสติสมาธิและความมั่นใจครับ ขอบคุณครับ